ในตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงการวางใจที่ถูกต้องต่อพระรัตนตรัย โดยเฉพาะในยุคที่ข่าวคราวเกี่ยวกับพระสงฆ์ทำให้หลายคนเกิดความสับสน และอาจถึงขั้นทำให้บางท่านตัดสินใจไม่อยากเข้าวัดอีก หรือไม่อยากถวายปัจจัยทำบุญอีก ด้วยเหตุผลนานาประการ ความรู้สึกเช่นนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ แต่การห่างวัดไม่ได้แปลว่าเราจะห่างธรรมะ และไม่ได้แปลว่าเราจะสร้างบุญไม่ได้ ในวันนี้เราจะมาแนะนำหนทางแห่งการสร้างบุญที่บ้าน ปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองอย่างไร ให้จิตใจสงบ และได้บุญแท้จริง หลายคนมีความเข้าใจผิดว่า การทำบุญต้องไปที่วัดเท่านั้น ต้องทำบุญกับพระเท่านั้นถึงจะได้บุญ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุญนั้นไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง แต่บุญนั้นอยู่ที่เจตนาของเราต่างหาก อยู่ที่จิตใจของเราที่ตั้งใจจะทำความดี การทำบุญที่แท้จริง คือการชำระจิตใจให้สะอาด การลดละกิเลส การสร้างความดี การมีสติและปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถสร้างได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วัดเสมอไป การห่างวัดอาจเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัว ความไม่สบายใจ หรือความรู้สึกไม่ศรัทธากับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับ แต่การห่างวัดไม่ได้หมายถึงการห่างจากพระธรรม ต่อไปนี้คือแนวทางในการสร้างบุญที่บ้าน ที่เราสามารถปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างกรรมดี ชดเชยสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไป และนำทางชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบสุข เราสามารถทำการบูชาพระรัตนตรัยที่บ้าน จัดหิ้งพระ จัดหิ้งพระให้เป็นระเบียบ สะอาดตา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป รูปภาพพระเกจิอาจารย์ที่เราเคารพ หรือพระเครื่องที่เรานับถือ กราบไหว้บูชาทุกวัน ตื่นเช้ามา ก่อนนอน หรือช่วงเวลาที่เราสะดวก จุดธูปเทียน ถ้าทำได้และปลอดภัย บูชาพระด้วยดอกไม้ น้ำสะอาด แล้วกราบไหว้ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระอริยสงฆ์ อานิสงส์การทำเช่นนี้เป็นการสร้างมงคลให้กับบ้าน และเป็นการฝึกจิตให้มีความเคารพ อ่อนน้อม และระลึกถึงคุณความดี ทำให้จิตใจสงบและผ่องใส การสวดมนต์ การภาวนา และทำสมาธิ สวดมนต์ หาบทสวดมนต์ที่เราชอบ หรือบทสวดมนต์พื้นฐาน เช่นบทบูชาพระรัตนตรัย บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บทพาหุงมหากา บทชินบัญชร เปิดเสียงสวดมนต์ตาม หรือสวดด้วยตัวเอง ภาวนา การฝึกสมาธิ การกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตใจสงบ เป็นสมาธิ อาจจะเริ่มจาก 5-10 นาทีต่อวัน แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น อานิสงส์ การสวดมนต์เป็นการสร้างพลังงานดีๆให้กับจิตใจ การภาวนาทำให้จิตใจสงบ มีสติ มีปัญญา ลดความฟุ้งซ่านและความทุกข์ในใจ รักษาศีลห้าที่บ้าน ตั้งใจรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก และไม่ดื่มสุราหรือสิ่งมึนเมา อานิสงส์ การรักษาศีลเป็นการสร้างพื้นฐานของความดีงาม ทำให้ชีวิตของเราเป็นปกติสุข ไม่สร้างกรรมใหม่ และเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำทานและช่วยเหลือผู้อื่น บริจาคทาน หากไม่สบายใจที่จะถวายปัจจัยที่วัด เราสามารถบริจาคเงิน สิ่งของ หรืออาหารให้กับมูลนิธิต่างๆ โรงพยาบาล โรงเรียน เด็กกำพร้า คนชรา หรือแม้แต่คนยากไร้ที่เราพบเห็น ช่วยเหลือกิจการงานกุศล อาสาช่วยงานสาธารณประโยชน์ ช่วยคนแก่ ช่วยสัตว์จรจัด หรือทำความสะอาดบ้านเรือนให้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างบุญ อานิสงส์ การให้ทานเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว สร้างความเมตตาและความสุขจากการแบ่งปัน และเป็นการช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้น
พระพุทธองค์ทรงสอนหลักบุญกิริยาวัตถุ10ไว้ เพื่อให้เราเห็นว่าหนทางแห่งการสร้างบุญนั้นมีมากมาย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถวายปัจจัยให้วัดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกระทำในชีวิตประจำวันของเราด้วย ทานมัย ซึ่งก็คือ บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน คือการให้วัตถุสิ่งของหรือปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะให้แก่ใครก็ตาม ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ยินดี และไม่หวังผลตอบแทน การให้ทานไม่จำเป็นต้องให้ของแพง แค่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็เป็นบุญแล้ว ศีลมัย คือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล คือการตั้งใจงดเว้นจากความชั่ว ด้วยการรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐาน การรักษาศีลทำให้กาย วาจา ใจของเราบริสุทธิ์ ไม่สร้างกรรมใหม่ และเป็นรากฐานของความสงบสุข ภาวนามัย คือบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คือการฝึกสมาธิ การเจริญปัญญา การพัฒนาจิตใจให้สงบ และเห็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือการมีสติในทุกการกระทำ ล้วนเป็นการภาวนา อัปปจายนมัย คือบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน คือการเคารพผู้ที่ควรเคารพ ทั้งพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณธรรม การเป็นคนอ่อนน้อม ไม่ถือตัว จะทำให้เราได้รับความเมตตา และเป็นที่รักของผู้อื่น เวยาวัจจมัย คือบุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น คือการช่วยเหลือกิจการงานกุศล หรือช่วยเหลืองานที่ไม่เกี่ยวกับวัด เช่น การช่วยงานโรงเรียน งานสาธารณประโยชน์ การช่วยเหลือมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ด้วย
ปัตติทานมัย คือบุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนบุญ คือการตั้งใจอุทิศส่วนบุญที่เราได้ทำไป ให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย การอุทิศบุญแสดงถึงจิตใจที่มีเมตตาและเผื่อแผ่ ปัตตานุโมทนามัย คือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญ คือการแสดงความยินดี และชื่นชมในความดีที่ผู้อื่นได้ทำ เมื่อเห็นใครทำความดี แล้วเราเกิดความปลื้มปิติ ก็ถือเป็นบุญของเราด้วย ธรรมัสสวนมัย คือบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังธรรม อ่านธรรมะ ดูคลิปธรรมะ หรือศึกษาพระธรรมคำสอน เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา และนำไปปรับใช้ในชีวิต
ธรรมเทศนะใหม่ คือบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือการที่เราได้บอกเล่า แนะนำ หรือเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ให้ผู้อื่นได้รับรู้และเข้าใจ เช่นเดียวกับที่ช่องของเรากำลังทำอยู่นี้ ทิฏฐุชุกรรม คือบุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้อง คือมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง มีความเข้าใจในเรื่องบุญบาป กรรม และกฎธรรมชาติอย่างถูกต้อง ไม่หลงงมงาย สิ่งนี้เป็นรากฐานของปัญญา และนำไปสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริง จะเห็นได้ว่า หนทางแห่งการสร้างบุญนั้น กว้างใหญ่ไพศาล ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัดวาอารามเท่านั้น คุณสามารถสร้างบุญได้ทุกที่ ทุกเวลา ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ การห่างวัดไม่ได้แปลว่า คุณห่างจากพระธรรม แต่เป็นโอกาสให้คุณได้หันกลับมาสร้างบุญ และปฏิบัติธรรมด้วยตนเองอย่างแท้จริง ขอให้คุณมั่นใจว่า ทุกการกระทำดีที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่บริสุทธิ์ของคุณ ล้วนเป็นบุญที่แท้จริง ที่จะช่วยเยียวยาจิตใจ ชดเชยสิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาด และนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสงบสุข ในตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงบาปที่สำคัญที่สุด นั่นคือ บาปจากการไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ ซึ่งเป็นรากฐานของบุญและบาปทั้งปวง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสร้างความดี เพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดในอดีต ขอให้ตั้งจิตให้มั่นคง แล้วกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอสำนึกผิดในกรรมชั่ว ที่ข้าพเจ้าเคยได้กระทำไปแล้ว กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ได้ทำผิดพลาด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งที่ทำด้วยตนเอง และสนับสนุนให้ผู้อื่นทำ ขอให้บาปกรรมเหล่านั้น จงเป็นอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับทุกชีวิตที่เคยถูกเบียดเบียน และขอตั้งจิตมั่นที่จะไม่กลับไปทำกรรมเช่นนั้นอีก นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสร้างแต่กรรมดี เพื่อให้ชีวิตเป็นแสงสว่าง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยเทอญ